นะคะ อีกครั้งนะคะ ให้หนูบอกสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตรังที่หนูชื่นชอบ และชอบเพราะอะไรค่ะ
เรียนเชิญอันอันตอบได้เลยค่ะลูก สถานที่ท่องเที่ยวที่น้องอันอันชอบในจังหวัดตรังและน้องอันอันชอบเพราะอะไร เรียนเชิญเลยค่ะ
สวนสนุกค่ะ
สวนสนุกนะคะสวนสนุกที่ไหนคะลูก
ฮาร์เบอร์เลนค่ะ
เอาแค่มาหน่อยได้ไหมคะถ้าในจังหวัดตรังที่นี่เนี่ยที่จังหวัดตรังที่นี่น้องอันอันชอบไปไหนที่สุดคะ
ค่ะ
ไปเที่ยวค่ะ
เที่ยวที่ไหนคะลูก สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง
ชอบไปเที่ยวที่ โรบินสันค่ะ
โอ้ ว่าไม่ได้นะ
ค่ะ
ว่าไม่ได้นะเพราะว่าโรบินสันก็